วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสุโขทัยค่ะนายสุชาติทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็เป็นประธานการประชุม คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามและประเมินผลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันแรกของการควบคุมเข้มข้นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เรียกตรวจยานพาหนะรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสิบสี่ คันค่ะ พบพฤติกรรมเสี่ยงและได้ดำเนินคดีตาม สิบ มาตรการนะคะ รวมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายด้วยกัน สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็คือเหมือนเดิมทุกปีเลยค่ะ ไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะ
อืมอันเนี้ยหลักๆเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะหลักๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของไม่มีใบขับขี่ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย การเมาสุรา และขับรถเร็วเกินกำหนด พร้อมให้ด่านชุมชนนะคะ ช่วยป้องปราม ตักเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในพื้นที่ให้มากขึ้น และอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับสภาพการจราจรค่ะ
นอกจากนี้ทางด้านของนางสาวพัชรอรวงกำแหงนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจในพื้นที่ของอำเภอเมืองสุโขทัยด้วย ก็ได้มีการมอบอุปกรณ์แล้วก็น้ำดื่มให้กับเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดตรวจอยู่นะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจ แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติงานด้วยความเสียสละเต็มกำลังความสามารถเพื่อที่จะป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยเขาก็บอกว่าขอให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะ ซึ่งก็จะช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วย